ครับก็ก็สำหรับโหวตพีดีพูตอนนี้เนาะก็สู้ๆนะครับก็เอาเท่าที่ได้เนาะถ้าเกิดเต็มที่ได้เท่าไหนก็เท่านั้นเนาะถ้าเกิดได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ก็ถ้าเกิดได้ก็ถือว่าเป็นของขวัญถ้าเกิดไม่ได้ก็ก็ก็ไม่ต้องเสียใจหรือว่าอะไรไปนะครับก็สู้ๆเต็มที่แล้วก็อย่าเหนื่อยนะครับก็ ถือว่า <laughs> ถ้าเกิดเรามีความสุขก็อยากให้ทำต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับก็สู้ๆครับ
ครับสวัสดีครับผมโตโน่ภาคินนะครับผมเป็นพี่ชายของริทนะครับ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับสำหรับคนที่ได้ยินว่ามีการโหวตโหวตกัน นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมรักริทมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่คอยทวิตเตอร์มากระตุ้นผม โตโน่ทำไมไม่ส่งหาริทบ้างอ่ะพวกเรากำลังโหวตให้ข้ามวันข้ามคืนเลยนะพวกเราเริ่มจะหมดเรากำลังท้อเริ่มหมดกำลังใจแล้วนะยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมเนี่ยรักน้องผมเหมือนเดิมแน่นอนครับพวกคุณนั่นแหละต้องเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นเข้าไว้นะครับส่วนใครที่เหนื่อยจากการโหวตก็ ขอให้หายเหนื่อยสู้ต่อไปทุกครั้งที่ได้ขึ้นไปรับรางวัลกับริทหรือว่าได้ขึ้นไปพูดอะไรเกี่ยวกับริทหรือแม้กระทั่งของตัวผมเอง ผมภูมิใจแล้วก็มีความสุขเสมอนะครับอย่าท้ออย่าขี้หน่อยนะครับ <laughs> คิดถึงแฟนคลับทุกๆคนนะครับคิดถึงริทด้วยแล้วเจอกันครับ